ท่านผู้ชมครับเรื่องของการผลิตเกษตรกรรมที่จังหวัดนครสวรรค์นอกจาก อ้อย
ค่ะ
ที่มีพื้นที่เป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีมันสำปะหลังครับดูซิว่าเราจะมีนวัตกรรมใดที่ยกระดับอัปเกรดการผลิตมันสำปะหลังได้ครับ นายบดินทร์เกษมสารครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็บอกว่าในพื้นที่การผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ย เยอะมากนะฮะโดยรวมก่อนการเกษตรเนี่ยสี่ล้านเจ็ดแสนไร่เศรษฐกิจหลักครับข้าวอ้อยโรงงานนะครับและมันสำปะหลังอ้อยโรงงานนะฮะคืออ้อยอ้อยทำน้ำตาลนั่นแหละ
ค่ะ
มูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์โดยมีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่ปี หกสี่ถึงหกห้า ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่ไม่น้อยเลยนะครับเกษตรกรประมาณ สองหมื่นแปด พัน ครัวเรือนมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยในทุกๆปีดังนั้น
อืม
การส่งเสริมการตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนอกจากนั้นต้องใช้เทคโนโลยีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ในงานนะคะเขาก็ได้มีการจัดงานสาธิตเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตมันสำปะหลังด้วยนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ การให้ความรู้กับเกษตรกร มีสถานีการเรียนรู้ค่ะ การเลือกใช้พันธุ์มันสำปะหลังที่เหมาะสมกับพื้นที่ แล้วก็การจัดการกับศัตรูพืช แผนการเรียนรู้นะคะ การปรับปรุงบำรุงดิน การผลิตมันสำปะหลังคุณภาพดี แล้วก็การใช้เครื่องจักรที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม นอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงผลงานของหน่วยงานเอกชนในพื้นที่ ได้มีการจัดแสดงการจำหน่ายสินค้าการเกษตรคุณภาพ เพื่อขยายเครือข่ายเกษตรกร มุ่งเน้นนะคะการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มปริมาณผลผลิตต่อไร่ คุณภาพ การพัฒนาคุณภาพ รวมไปถึงการให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ